อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1875 ข้าลิ่วเหวินหลาน ลิ่วเหวินหลานเห็นกับตาตัวเองว่าเส้นใยสีดำนับไม่ถ้วนกำลังหมุนรอบตัวหวังหลิน กลิ่นอายในร่างกายหวังหลินกำลังทรงพลังขึ้นในระดับที่น่าหวาดกลัว เรื่องนี้ถึงกับทำให้เขาต้องหลั่งเหงื่อเย็นเยียบ จิตใจสั่นเทาและเกิดแววตาหวาดกลัวเกินอธิบาย ทั้งยังมีความอิจฉาปนอยู่ด้วย ทั้งหมดนี้ควรจะเป็นของเขากลิ่นอายนี้ควรจะเป็นของเขา ทั้งหมดควรจะเป็นของเขาลิ่วเหวินหลาน หวังหลินซึ่งห่อหุ้มด้วยเส้นใยสีดำนับไม่ถ้วน กำลังกดฝ่ามือลงต้านกับฟันเฟืองจนเกิดรอยแตกและสลายเป็นชิ้นๆ เส้นใยนับไม่ถ้วนเคลื่อนไหวจนกลายเป็นชุดเกราะสีดำปกคลุมทั้งร่างของหวังหลินตั้งแต่หัวจรดเท้า เว้นว่างไว้เพียงแต่ดวงตากับเรือนผมสีขาว ร่างเงากระทิงสวรรค์ตัวยักษ์ปรากฏขึ้นด้านหลังหวังหลิน กระทิงตัวนี้มีกลิ่นอายฝืนลิขิตสวรรค์ ดวงตายังคงหลับไหล ระดับบ่มเพาะของหวังหลินเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว เขากำลังใช้พลังอำนาจของเกราะวิญญาณ แม้จะเป็นเพียงชั่วคราวแต่กลับทำให้หวังหลินได้ประโยชน์มหาศาลเกินจินตนาการ ระดับบ่มเพาะเพิ่มขึ้นไปถึงขั้นแก่นแท้ดับสูญระดับต้นโดยไม่สนว่าเขาขาดแก่นแท้ไปหนึ่งอย่าง ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งลมหายใจในขั้นแก่นแท้ดับสูญระดับต้น ระดับบ่มเพาะของเขาได้เพิ่มไปถึงขั้นแก่นแท้ดับสูญระดับกลาง จากนั้นถัดมาความเร็วได้เพิ่มขึ้นไปอีก กลิ่นอายบรรลุไปที่ขั้นแก่นแท้ดับสูญระดับปลาย ระดับบ่มเพาะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในชั่วพริบตา ไม่เพียงแต่ลิ่วเหวินหลานที่ตกตะลึง แต่หยานหลวนซิ่วตงเต๋อและเซียนขั้นวิบากดับสูญระดับต้น3คนก็ยังอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไปทั้งหมด คงไม่ต้องพูดถึงเหล่าเซียนนับพันด้านล่างทั้งหมดจ้องมองหวังหลินอย่างตกตะลึงจนพูดไม่ออก พวกเขาเป็นพยานรู้เห็นถึงความอัศจรรย์ของคนที่ได้สวมเกราะวิญญาณ ข้าไม่ยอมให้เป็นแบบนี้ ลิ่วเหวินหลานรู้สึกกลัวดวงตาแดงฉานและร้องคำรามอย่างบ้าคลั่ง เขาพุ่งออกไปปรากฏเบื้องหน้าหวังหลิน แขนสร้างผนึกพลางระเบิดระดับบ่มเพาะเข้ากระหน่ำใส่หวังหลิน แสงจากเหล่าวิชาทำเอาดวงตาพร่าเลือนและเกิดเสียงดังกึกก้อง ทว่าไม่มีวิชาใดส่งผลกระทบต่อหวังหลิน หวังหลินยังคงหลับตาและยอมให้ลิ่วเหวินหลานใช้วิชาหลายอย่างเข้ามาใส่ แค่ชุดเกราะก็มากพอให้หวังหลินไร้เทียมทาน แม้ลิ่วเหวินหลานจะระเบิดตัวเองก็ไม่สามารถทำร้ายหวังหลินได้เลย ยิ่งนานยิ่งยิ่งทำให้ลิ่วเหวินหลานเกิดความอิจฉา เขาร้องคำรามและกระหน่ำวิชาใส่อย่างต่อเนื่อง แต่ผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิม มันเป็นของข้าไม่ใช่ของเจ้า หวังหลินเกราะวิญญาณเป็นของข้า เจ้าขโมยเกราะวิญญาณข้าไป เจ้าจะต้องตายอย่างสาสม ข้าจะสังหารเจ้าข้าจะฆ่าเจ้า ลิ่วเหวินหลานไม่ได้รู้เลยว่าเขาโดนปีศาจภายในเข้าครอบงำไปแล้ว เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้น แต่ทั้งหมดนั้นเพียงเพราะเขาคาดหวังสูงเกินไปและเห็นทั้งหมดหายไปต่อหน้าต่อตา ทุกอย่างที่เตรียมการมาจนถึงตอนนี้กลับโดนคนอื่นเอาไป เรื่องแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะยอมรับได้และพอเกิดขึ้นแล้วจึงยากจะปฏิเสธ การปรากฏตัวของหวังหลินคือตัวการของเรื่องทั้งหมดความบ้าคลั่งของเขาก็มาจากหวังหลินทว่านี่เป็นผลลัพธ์ที่คนอื่นมองเห็นจากภายนอก มีเพียงหวังหลินที่รู้ว่าในใจลิ่วเหวินหลานมีร่างสตรีชุดขาวกำลังร้องไห้ ตั้งแต่ที่หวังหลินลงมือเขาจึงคำนวณผลลัพธ์ทั้งหมดอย่างดีที่สุด วิชามายาทับซ้อนถูกวางเอาไว้อย่างแยบยลโดยที่ลิ่วเหวินหลานไม่ทันสังเกต ขณะที่ลิ่วเหวินหลานโจมตีอย่างบ้าคลั่งกลิ่นอายของหวังหลินเพิ่มขึ้นไปอีกครั้ง ตรงเข้าสู่ขั้นแก่นแท้ดับสูญระดับสูงสุดและจากนั้นเข้าสู่ขั้นวิบากแก่นแท้ การเปลี่ยนแปลงนี้เสมือนการโจมตีอันหนักหน่วงเข้าใส่จิตใจลิ่วเหวินหลาน จนแทบทำให้เขากระอักโลหิตดวงตาแดงก่ำและโจมตีอย่างบ้าคลั่งข้าอยู่ที่ทะเลโอสถและเจ้าก็อยู่ทะเลโอสถเช่นกันทำไมข้าถึงหนีไปแต่เจ้ากลับอยู่เพื่อระเบิดทะเลโอสถจนได้รับความดีความชอบหากเป็นข้าข้าก็ทำได้เช่นกันข้าอยู่ที่เส้นชีพจรแห่งที่3และเจ้าก็อยู่ที่นี่ระดับบ่มเพาะของข้าสูงส่งกว่าเจ้าและข้าอาวุโสกว่า เกราะวิญญาณนี้คือของข้าเจ้ามีสิทธิ์อะไรขโมยไป หวังหลินหลับตาและยังคงไม่ตื่นกลิ่นอายหลังจากเข้าสู่ขั้นวิบากแก่นแท้ได้เพิ่มพูนขึ้นอีกครั้ง วิบากแก่นแท้ด่านแรกด่าน2ด่าน3 4 8 9กลิ่นอายของหวังหลินเปลี่ยนไปถึง9ครั้งและเพิ่มถึง9ครั้ง ตรงเข้าจากขั้นวิบากแก่นแท้ไปสู่ขั้นวิบากดับศูนย์ วิบากดับศูนย์ระดับต้น จังหวะที่หวังหลินบรรลุถึงขั้นนี้ได้เขาพลันลืมตาขึ้นมา ร่างเงากระทิงสวรรค์ด้านหลังลืมตาขึ้นมาเช่นกันเผยความดุร้ายและดวงตาฝืนลิขิตสวรรค์ การ่างเงากระทิงสวรรค์เชิดศีรษะขึ้นมาส่งเสียงร้องคำรามแผ่กระจายผ่านวังใต้ดินผ่านไปบนพื้นดินทั่วทั้งทุ่งยอดนภาและทั่วแคว้น เซียนขั้นวิบากดับศูนย์ระดับกลางจำนวน6คนด้านบนพื้นดินได้ยินเสียงคำรามนี้สีหน้าท่าทางแต่ละคนเปลี่ยนไปมหาศาล เสียงคำรามของกระทิงสวรรค์ ต้องเป็นเสียงคำรามของกระทิงสวรรค์แน่นอนมีเพียงกระทิงสวรรค์เท่านั้นถึงจะทำให้จิตใจข้าสั่นไหวได้ข้าเคยได้ยินเสียงคล้ายกันแบบนี้มาก่อนมันเป็นเสียงคำรามของมารเขียวนี่ต้องเป็นกระทิงสวรรค์ ทั้ง6คนรู้สึกถึงสิ่งแย่ๆในใจ หากพวกเขาเป็นแบบนี้คงไม่ต้องพูดถึงเหล่าเซียนจากแคว้นมารเขียวเกือบ 2,000 คน ร่างกายแต่ละคนสั่นสะท้านและเกิดความหวาดกลัว เสียงคำรามนั้นแทบทำให้วิญญาณดั้งเดิมของแต่ละคนเกิดการแตกสลาย ในวังใต้ดินหวังหลินดวงตาแดงฉานซึ่งไม่ได้มาจากความบ้าคลั่งแต่มาจากเกราะวิญญาณ มาจากความแค้นฝืนชะตาสวรรค์ของกระทิงสวรรค์ เจ้าจะมาฆ่าข้าหวังหลินไม่เผยอารมณ์อันใด และจ้องมองลิ่วเหวินหลานที่หยุดโจมตีเข้ามาทั้งยังหน้าซีดเผือดถอยออกไป เจ้าจะมาฆ่าข้าหวังหลินพึมพำราวกับความทรงจำกลับคืนมาแล้วเขายกแขนขวาขึ้นมาโบกสะบัดเพียงเท่านี้โลกจึงส่งเสียงดังสนั่นแขนของหวังหลินเปลี่ยนกลายเป็นกระทิงสวรรค์หนึ่งตัวพุ่งทะยานเข้าหาลิ่วเหวินหลานจนเกิดเสียดดังปัง ร่างของลิ่วเหวินหลานกระเด็นกลับไปเหมือนว่าวสายป่านขาด หวังหลินพุ่งทะยานไปข้างหน้าพร้อมกับชุดเกราะสีดำที่เห็นเพียงแต่ดวงตาของเขาเพียงก้าวครั้งเดียวพลันปรากฏตัวเบื้องหน้าลิ่วเหวินหลาย เขาไม่ได้ใช้วิชาอันใดและเพียงแค่เตะใส่เท่านั้น วินาทีที่หวังหลินยกเท้าขวาขึ้นมาเขากระทิงสวรรค์ปรากฏขึ้นไปด้วย ลิ่วเหวินหลานส่งเสียงกรีดร้องพร้อมกับเสียงดังปังรุนแรงร่างกายแตกสลายเป็นละอองโลหิต วิญญาณดั้งเดิมรีบหนีออกมาเขาไม่บ้าคลั่งอีกแล้วความคิดถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัว ตอนนี้เขาไม่รู้สึกอิจฉาหรือบ้าคลั่งแล้วราวกับได้สติมาได้และถอยร่นออกมาข้าเป็นผู้อาวุโสของสำนักมหาวิญญาณเจ้าฆ่าข้าไม่ได้ หวังหลินดวงตาเย็นเยียบและไล่ตามทันสะบัดแขนขวาออกไป วิญญาณดั้งเดิมของลิ่วเหวินหลานเกิดการระเบิดสูญเสียท่อนล่างไปครึ่งตัวข้าเป็นศิษย์ของบรรพชนกระทิงสวรรค์หากเจ้าฆ่าข้าอาจารย์จะไม่ปล่อยเจ้าแน่ ลิ่วเหวินหลานอ่อนแอลงหลังจากสูญเสียร่างไปครึ่งส่วนเขาถอยด้วยแววตาหวาดกลัวโดยไม่คิดชีวิตแต่หวังหลินก้าวอีกครั้งและเข้าไปใกล้ได้อีกเขาสะบัดแขนทำให้ร่างของลิ่วเหวินหลานแตกสลายอีกครั้ง จนเหลือเพียงศีรษะที่สามารถสูญสลายได้ทุกเมื่อ ตำแหน่งของข้าในสำนักมหาวิญญาณนั้นสูงส่งมากเจ้าถอยไปพลางร่ำร้องออกมา ตอนนี้เขากลัวจริงๆเขาไม่อยากตายเขาเป็นเซียนขั้นวิบากดับสูญระดับกลาง การฆ่าเขาเป็นเรื่องยากแต่ตอนนี้กลับรู้สึกถึงความตายแบบไม่เคยเป็นมาก่อนอย่าฆ่าข้าขณะที่เอ่ยปากออกไปหวังหลินปรากฏตัวด้านข้างที่กำลังสวมชุดเกราะสีดำ หวังหลินมีท่าทีเย็นเยียบและไม่แยแสพลางส่งฝ่ามือลงไปกระแทกข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปหรอก ฝ่ามือกระแทกใส่เสียงดังกึกก้อง ศีรษะที่เป็นวิญญาณดั้งเดิมของลิ่วเหวินหลานเกิดการระเบิดและเขาตายในทันที นี่คือหวังหลินเขาไม่สนใจพื้นหลังหรือตัวตนของคนที่เขาสังหาร หากเขาไม่ฆ่าลิ่วเหวินหลานวันนี้เมื่อผลของชุดเกราะหายไปลิ่วเหวินหลานคงไม่ปล่อยเขาไปแน่ สถานการณ์อยู่ระหว่างหวังหลินจะตายหรือลิ่วเหวินหลานจะตายไม่มีจุดที่หวังหลินจะต้องห่วงเรื่องตัวตน แม้อีกฝ่ายจะเป็นลูกของจักรพรรดิเทพเขาก็ยังต้องสังหาร ตอนนี้หวังหลินสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจชัดเจนทุกจังหวะเต็มไปด้วยพลังที่เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนแก่นแท้ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วเพราะเขาสัมผัสได้ว่าแก่นแท้ของเขาหายไปและกลายเป็นส่วนหนึ่งของสายโลหิต ร่างกายถือได้ว่าเป็นร่างที่สร้างขึ้นจากแก่นแท้โลหิตเขาคือแก่นแท้วารี ดวงตาคือแก่นแท้สายฟ้าทั่วทั้งตัวถูกสร้างขึ้นจากแก่นแท้ความรู้สึกนี้ออกมาจากชุดเกราะบนร่างกายเขายามนี้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่เซียนอีกต่อไป แต่กลับเป็นกระทิงสวรรค์ที่บ่มเพาะในอวกาศอันกว้างใหญ่มานานหลายปี หวังหลินเงยหน้าขึ้นมาจ้องมองด้านบนวังใต้ดินแววตาผุดจิตสังหารรุนแรง จางเต้าจงข้ามาแล้วหวังหลินผสานกับร่างเงากระทิงสวรรค์ด้านหลังและมุ่งหน้าขึ้นสู่ด้านบน ตอนที่ 1876 ปรับเปลี่ยนครั้งที่ 3 ของสีรุ้ง บนพื้นดินของทุ่งยอดนภาจางเต้าจงและชายชราแซ่เจ้าได้มองไปยังพื้นดินด้วยความสงสัย เห็นได้ชัดว่าพวกเขาสัมผัสกลิ่นอายทรงพลังที่กำลังออกมาจากส่วนลึกได้ แม้จะสัมผัสกลิ่นอายได้เพียงเล็กน้อยแต่ก็มากพอจนลืมหายใจ ราวกับกระทิงสวรรค์ตัวยักษ์ตื่นขึ้นมาและกำลังร้องคำรามใส่ท้องฟ้า ทั้งสองไม่ใช่กลุ่มเดียวที่สัมผัสเรื่องนี้ได้ ผู้ส่งสารทั้งสี่คนของแคว้นมันเขียวต่างก็จ้องมองพื้นดินด้วยท่าทีเคร่งขรึม ทั้งสี่คนเป็นกลุ่มเด็กน้อยที่บรรพชนทั้งสามของแคว้นมันเขียวคัดสรรมาเอง แต่ละคนล้วนมีพรสวรรค์สูงลิ่วเมื่อบรรลุระดับบ่มเพาะถึงระดับหนึ่งได้จะถูกส่งไปในอารามแมงป่องมันเขียว เพื่อกลายเป็นทาสรับใช้ให้แก่แมงป่องมันเขียว ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีผู้ส่งสารแบบพวกเขาหลายคน แต่หลังจากผ่านการคัดเลือกและล้มตายกันจำนวนมาก จึงเหลือเพียงแค่9คนที่ได้รับการยอมรับจากมารเขียว คนทั้ง9คนนี้ล้วนเป็นผู้ส่งสารแห่งแคว้นมารเขียว พวกเขาคือผู้สืบทอดเจตจำนงของแมงป่องมันเขียวที่ถูกผนึกไว้อยู่ใต้แคว้น ด้วยเหตุนี้เองพวกเขาจึงรู้สึกได้ชัดเจนยิ่งกว่าจางเต้าจงและคนอื่นๆ พวกเขาสัมผัสกลิ่นอายจากใต้ดินว่ามาจากผู้ส่งสารกระทิงสวรรค์ซึ่งได้รับการยอมรับจากกระทิงสวรรค์ พื้นดินสั่นสะเทือนรุนแรงยิ่งขึ้นและดังสะเทือน ใบไม้ใบหญ้าแตกสลายเปลี่ยนกลายเป็นผงสีเขียวล่องลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าปกคลุมพื้นที่รอบบริเวณราวกับสายหมอก จางเต้าจงขนลุกและทะยานขึ้นไปในอากาศเป็นคนแรกตามมาด้วยชายชราแซ่เจ้า ผู้ส่งสารมันเขียวทั้งสี่คนล้วนมีสีหน้าเคร่งเครียดแต่ไม่ได้ทะยานขึ้นไปในอากาศ พวกเขารีบกระจายตัวและนั่งลงในทิศทางที่แตกต่างกันสี่แห่ง สองฝ่ามือสร้างผนึกและปล่อยเสียงคำรามออกไป ด้านหลังปรากฏควันสีเขียวขึ้นจำนวนมากจนกลายเป็นหมอก มันเริ่มปั่นป่วนและก่อตัวเป็นแมงป่องเขียวสี่ตัว แมงป่องทั้งสี่ตัวนี้มีลักษณะท่าทางดุร้ายยิ่ง หลังจากปรากฏตัวขึ้นมาจึงส่งเสียงขู่และพุ่งเข้าหาพื้นดิน หลังจากนั้นทั้งสี่คนจึงกัดปลายลิ้นพ่นโลหิตออกไป สองมือกดทับกับพื้นดิน หลับตาลงพลางปลดปล่อยควันสีเขียวขนาดเท่าแขนให้พุ่งออกมาจากด้านหลัง ควันได้รวมกันในท้องฟ้าก่อเกิดเป็นกระจกสีเขียว แม้กระจกจะเป็นภาพมายาแต่มันได้เปล่งกลิ่นอายแห่งมารอันทรงพลัง พอจางเต้าจงและชายชราแซ่เจ้าเห็นกระจกดวงตาจึงเต็มไปด้วยความเคารพ ควันสีเขียวผ่านกระจกไปปรากฏแผ่นดินขึ้นมา บนแผ่นดินนี้ไม่ได้มีภูเขามากนักแต่มีหนองบึงมากมาย แม้แต่เมืองบางแห่งยังถูกสร้างขึ้นเหนือบึงช่างแปลกประหลาดมากแผ่นดินแห่งนี้เล็กกว่าแคว้นกระทิงสวรรค์ประมาณ7 ใน 10 ส่วนทว่าการที่มีแต่หนองบึงและหมอกรอบแผ่นดินทำให้มันดูราวกับเป็นความฝันโลกข้างในกระจกคือแคว้นมันเขียว ขณะที่เหล่าผู้ส่งสารทั้ง4คนร้องคำราม กระจกจึงหดตัวลงอย่างช้าช้าห่อหุ้มพื้นที่ระหว่างคนทั้ง4คน ด้วยตำแหน่งนี้แล้วมันจึงปกคลุมได้ทั่วทั้งทุ่งยอดนภา ลึกเข้าไปใต้ดินหวังหลินผสานเข้ากับกระทิงสวรรค์และกำลังพุ่งออกมา ด้านหลังเขาคือวังใต้ดินเขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นผู้กล้าเขาไม่ได้ทำเพื่อแคว้นกระทิงสวรรค์ แต่เพื่อเงื่อนไขทั้งสามของตัวเองแต่หวังหลินเข้าใจเหตุผลเป็นอย่างดีเกราะวิญญาณของเขามีระดับบ่มเพาะและโลหิตของเซียนนับพันที่อยู่ในวังใต้ดินเขาไม่สามารถหนีไปเองได้อย่างน้อยก็ต้องมั่นใจว่าแต่ละคนจะออกมาได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้เขากำลังจะออกไปจากพื้นดินเพื่อสังหารเซียนเฒ่าขั้นวิบากดับสูญระดับกลางทั้งสามคน และจบงานที่บรรพชนกระทิงเขียวมอบให้เขาให้เสร็จสิ้นเพียงหวังหลินพุ่งทะยานใบหน้าที่ปกคลุมไปด้วยเกราะสีดำได้เผยแววตาเย็นเยียบและเรือนผมสีขาวหิมะเขารวดเร็วมากจนทะยานผ่านระยะหลายพันฟุตในชั่วพริบตาแต่วินาทีนั้นหวังหลินกลับหรี่ตาแคบลง สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายน่าขยะแขยงแต่คุ้นเคยยิ่งปรากฏขึ้นมาและพุ่งหาเขา เขาเห็นแมงป่องเขียวสี่ตัวกำลังพุ่งมาใส่ หวังหลินสัมผัสกลิ่นอายน่าสะอิดสะเอียนได้และเกิดความเกลียดชังขึ้นมาในใจต่อพวกแมงป่องเขารู้ว่านี่ไม่ได้มาจากตัวเขาเองแต่มาจากวิญญาณของกระทิงสวรรค์ เห็นได้ชัดว่าในอดีตนั้นก่อนที่กระทิงสวรรค์และแมงป่องจะโดนบรรพชนเทพผนึกทั้งสองตัวต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีหรืออีกความหมายหนึ่งพวกมันเคยเป็นศัตรูกันมาก่อนหวังหลินดวงตาส่องสว่างและหยุดชะงักทันทีร่างเงากระทิงสวรรค์ควบแน่นในร่างกายและหายวับไปอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงหวังหลินคนเดียวที่อยู่ที่นี่ หวังหลินยกเท้าขึ้นมาโดยไม่ลังเลเขาไม่ได้พุ่งขึ้นด้านบนแต่ไปทางตะวันตกแทน เพียงจังหวะเดียวก็เคลื่อนไหวดุจประกายสายฟ้าและหายตัวไป เขาปรากฏตัวอีกครั้งมีควันสีเขียวอยู่ตรงหน้าแมงป่องเขียวดุร้ายกำลังพุ่งมาหาเขา ก่อนที่แมงป่องจะเข้าใกล้มันกวัดแกว่งหางฟาดเข้าใส่หวังหลินดุจแส้ หวังหลินเผยแววตาเย็นเยียบและไม่สนใจการโจมตีของมันเขายกสองแขนขึ้นมาคว้าพื้นดินเบื้องหน้าผ่าสวรรค์ระดับบ่มเพาะขั้นวิบากดับสูญระดับต้นผสานกับพลังบัญชาโบราณ ขณะที่สองมือหวังหลินแยกพื้นดินออกมาและปรากฏรอยแยกขนาดยักษ์ขึ้นเบื้องหน้า มันได้ยึดออกไปเข้าหาแมงป่องที่กำลังเข้าใกล้ รอยแยกยืดยาวออกไปเกินกว่าจะวัดได้และปะทะเข้ากับหางของแมงป่องจนเกิดเสียงดังสนั่นหางของมันสั่นเทาและแตกสลายทันที ขณะเดียวกันรอยแยกขนาดยักษ์ได้ผ่านร่างแมงป่องเขียวไปจนถึงพื้นดินด้านบน ทุ่งยอดนภาสั่นเทาด้านตะวันตกมีพื้นดินระเบิดออกมาทันทีจนกลายเป็นรอยแตกร้าวใหญ่กว่าแสนฟุตพื้นดินสั่นไหวควันสีเขียวโผล่ขึ้นมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องก่อนจะเลือนหายไป ผู้ส่งสารมารเขียว1 ใน 4คนถึงกับหน้าซีดและกระอักโลหิตผ่าสวรรค์ครั้งเดียวสังหารวิญญาณแมงป่องเขียวได้ทันที หวังหลินมองดูแมงป่องและหันกลับไปเห็นก้อนควันสีเขียวกำลังพุ่งมาหาเขา พวกมันเผยตัวเองออกมาเป็นแมงป่องแบบเดียวกันและพุ่งใส่หวังหลินอย่างดุร้าย ชักสงสัยเสียแล้วว่าด้วยระดับบ่มเพาะเท่านี้หากข้าใช้หอกสีรุ้ง จะทำให้มีพลังของดวงอาทิตย์เหมือนตอนที่ราชันเทพสีรุ้งใช้ยามที่มีพลังเต็มที่หรือไม่ หวังหลินมองแมงป่องทั้งสามที่กำลังเข้ามา เขาก้าวทะยานไปข้างหน้าเมื่อฝ่าเท้าก้าวลงไปพื้นดินสั่นสะเทือนราวกับไม่สามารถประคองเท้าของเขาได้ มือขวาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและใช้วิชาหอกสีรุ้ง แม้ความเร็วของเขาจะไม่ได้เพิ่มสูงมากนักก่อนที่จะได้สวมเกราะแต่เขาก็รวดเร็วกว่าเซียนธรรมดาหลายเท่าแล้ว เพียงสะบัดแขนแสงสีรุ้งส่องสว่างไปทั่วและปรากฏหอกสีรุ้งขึ้นในเวลาไม่นานหอกเปล่งกลิ่นอายทำลายล้าง มันไม่มั่นคงราวกับสามารถแตกสลายได้ทุกเมื่อ แสงสีรุ้งของหอกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและควบแน่นกลายเป็นสีดำสนิท ก่อนหน้านี้ในแสงสีรุ้งไม่มีสีดำ ทว่าตอนนี้หอกกลายเป็นสีดำและเต็มไปด้วยจิตสังหารทรงพลังนี่คือหอกสีรุ้งของจริง เมื่อผู้ใช้บรรลุระดับบ่มเพาะถึงระดับหนึ่งแล้วจะสามารถทำให้หอกเปลี่ยนแปลงครั้งแรกได้ หวังหลินยกแขนขึ้นมาคว้าหอกวินาทีที่เขาจับมันถึงกับสั่นเทาแสงสีดำเปลี่ยนอีกครั้งกลายเป็นสีขาว นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองของหอกสีรุ้ง หวังหลินถือหอกและโยนมันออกไปด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยจิตสังหารรุนแรง หอกทะยานเข้าหาแมงป่องหนึ่งในสามตัวนั้นด้วยเสียงกังสนั่นกึกก้อง ขณะที่หอกสีขาวพุ่งทะยานออกไปสีสันของมันเปลี่ยนอีกครั้งจากสีขาวเป็นสีเทา นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สามของหอกสีรุ้ง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แข็งแกร่งที่สุดที่ราชันเทพสีรุ้งสามารถใช้ออกมาได้ หอกสีเทาพุ่งเข้าใกล้แมงป่องเจ้าแมงป่องส่งเสียงขู่และพ่นควันสีเขียวจำนวนมากออกมาปะทะกับหอกไปด้วย พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องและเกิดการระเบิดพุ่งออกมาจากใต้ดิน จนทุ่งยอดนภาเกิดการพังทลายครั้งใหญ่พื้นดินและใบไม้ใบหญ้าจำนวนมากทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า น่าเสียดายนักเกราะวิญญาณเพิ่มแต่เพียงระดับบ่มเพาะของข้าเท่านั้น มันไม่ได้เพิ่มระดับบ่มเพาะขึ้นอยู่กับร่างกายข้าแต่ขึ้นอยู่กับกลิ่นอายของกระทิงสวรรค์ หากอยู่ระดับบ่มเพาะขั้นวิบากดับสูญระดับต้นข้าคงทำให้ก้าวแก่นแท้สมบูรณ์ไปแล้ว หากข้ามีร่างแก่นแท้เก้าร่างจนเกิดเป็นหอกเก้าเล่มข้าคงมั่นใจว่าจะสามารถทำลายแมงป่องทั้งสามตัวในครั้งเดียว หวังหลินลอบส่ายศีรษะเกราะวิญญาณนี้คือสิ่งของนอกกายแม้จะทรงพลังแต่ก็ไม่ใช่ของเขา ยังเหลือแมงป่องอีกสองตัว ข้าสามารถทดสอบวิชาอื่นของข้าได้เพื่อดูว่ายังต้องฝึกฝนมันให้เชี่ยวชาญต่อไปอีกหรือไม่